มาฮะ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  ไปฮะเพื่อความไม่เสียเวลานะฮะไปเลยฮะ สิบรางวัลแบบรวดเร็วนะครับอันนี้แล้วเราจดกันไปรัวๆโอเคนะ มันดูยังไงวะอันเนี้ยมันบินลงไปยังไงอาโปมาแล้วนะอาโปขวานซิ่งนะครับบินลงไปเลยจังหวะนี้อาโปตีคู่มากับบีบอลซอนบีบอลซอนที่ไม่ใช่บีบอลชอนบีบอลซอนที่ไม่ชอบกินไก่บอลซอนแต่ชอบกินไก่เท็กซัสโอเคมาแล้วจังหวะนี้จะไหลลงไปหรือเปล่าแล้วมากันทุกสารทิศมาทุกสารไทยจังหวะนี้ใครจะลงไปก่อนจังหวะนี้ยังไม่มีใครเข้าตรงกลางยังคงตีคู่ตีค่ากันอยู่จังหวะนี้ยังไงยังไงครับผมยังไงจะมีใครลงไปไหมจะมีใครลงหรือเปล่ามีใครใกล้แล้วหรือยังตอนนี้หมุนติ้ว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 ยังไงครับหมุนติ้ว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 ยังไม่มีใครลงมายังไม่มีใครลงไปใกล้แล้วมีหลายคนใกล้แล้วคุณเก่งมาแล้วคุณเก่งไปยังคุณเก่งไปไหนแล้ววะคุณเก่งไปไหนแล้ววะโอเคคุณเก่งลงมาข้างล่างครับไก่เก่งลงมาข้างล่างแล้วจังหวะนี้ไปแล้วฮะวิ่งมาแล้วตรงนี้คุณเก่งล่วงหรือเปล่าวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะคุณเก่งไปแล้วครับสู่ความเวิ้งว้างไก่โมดูไม่รู้เรื่องเลยชิบหายแล้วแม่งมั่วซั่วไปหมดจังหวะนี้มองไม่เห็นด้วยว่าแบบไหนเป็นแบบไหนน้องมาร์ทมาแทนน้องมาร์ทมาแรงตัวนี้ตัวตึงตัวนี้ตัวเก่งตัวนี้ตัวเจ๋งมาแล้วฮะยังไงจะตีขึ้นเฟืองหรือเปล่ามาแล้วน้องมาร์ทน้องมาร์ทขึ้นเฟืองได้อยู่น้องมาร์ทขึ้นเฟืองได้อยู่มีคนบินขึ้นไปแล้วราชัยไปเรียบร้อยฮะน้องมาร์ทยังคงรอดอยู่น้องมาร์ทยังคงรอดอยู่ไปแล้ว ไปฮะจังหวะนี้น้องมาร์ทยังไงน้องมาร์ทตกข้างไหมน้องมาร์ทยังไม่ตกข้างแต่โดนคนนำไปแล้วครับอาโนคุณโซแล้วก็จินนะไปแล้วฮะตอนนี้คุณโซมาแล้วคุณโซจะเข้าเลเซอร์คุณโซจะเข้าเลเซอร์แล้วเด้งเด้งแบบเด้งเด้งเด้งคุณโซเด้งเด้งไปไหนอะเด้งเด้งมันไปยังไงวะเด้งเด้งมันไปยังไงวะเด้งเด้งมันไปไหนต่อวะกูจะอ้วกไอ้เนี่ยไอ้เปรตเอ้ยเรียบร้อยฮะคุณจีไปครับคุณมี่ไปฮะตายกันหมดครับจังหวะนี้ดูไม่ออกเลยว่าทางไหนคือทางไหนนะแม่งเอ้ยมันดูงงไปหมดจังหวะนี้คือมีคนนัวๆและคุณพลอยมาน้องโฟกมาจังหวะนี้น้องโฟกมาคนแรกยังไงน้องโฟกน้องโฟกมาคนแรกไปแล้วฮะไปแล้วฮะเข้าแล้วฮะจังหวะนี้น้องโฟกดำมาแล้วยังไงไปต่อไปกันต่อเจอที่หมุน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 ติ้ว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 เออจะอ้วกจะอ้วกคุณพลอยมาแบบรวดเร็วมาแบบงงๆจังหวะนี้คุณพลอยแซงมาแล้วคุณพลอยแซงมาแล้วคุณพลอยแซงมาแล้วคุณพลอยบินลงไปเลยจังหวะนี้เออ คอมต้องสเปคขนาดไหนถึงจะเล่นแบบนี้ได้มันไม่ได้ไม่สเปคไม่ต้องแรงมากเกมเนี้ยสเปคไม่ต้องแรงมากห้องเกมมันไม่มีอะไรเลยด้วยกะเพราไปว่ะกะเพรามาอีกแล้วกะเพราตัวแรงกะเพราตัวตึงยังไงกะเพรามาแล้วแล้วทำไมคุณพลอยไปนู่นแล้ววะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมคุณพลอยบินมาเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะแล้วดูดิคุณพลอยนำนำทุกคนมาแบบริ้วๆเลยคืออะไรวะเนี่ยการ์ดยังอยู่ไหมไม่รู้ไม่รู้ดูดูไม่ออกเลยจังหวะเนี้ยคือพี่ดูไม่ออกจริงแล้วคุณพลอยอยู่ดีก็นำมาคนแรกเดี่ยวๆโดดๆเสรีแดนนี่บอยตายไปฮะเสรีแดนนี่บอยตายไปจังหวะนี้คุณพลอยมาแล้วแล้วจังหวะนี้คุณพลอยโดดเข้ามาและคุณพลอยถึงเลย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้มีคนตายโฟกยังอยู่ครับโฟกอยู่ที่สองคุณเอ่อลู่ตายฮะกระเพราตายแดนนี่ตายแอนนี่ตายฮะตายกันหมดฮะจังหวะนี้ตายกันหมดไม่เหลือใครเลยฮะข้างบนยังมีแบบคนเป็นร้อยไอนอสนอสตายอาโนซ่าตายคุณจินตายพ่อจางตายโลคอไลท์ตายแพชชี่ตาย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 คุณเอตายตายกันหมด จังหวะนี้ตายกันหมดเออไม่รู้เหมือนกันงงงเหมือนกันดูไม่รู้เรื่องจะมีคนถึงสิบคนหรือเปล่าเกมนี้จะมีคนถึงสิบคนหรือเปล่าแก๊งบ่าวตายหมดใช่น้องมาตาย พี เอ็ม ตายครับคุณกิตตายเราก็ตายนะครับข้าวแสนเร็วตายตายกันหมดเคเปอร์เคปปี้จะถึงแล้วมีคนระเบิด